สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ
สวัสดีครับผม ก็ขอบคุณ แม่ๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมที่ ร่วมมอบผลไม้ให้พ่อใหญ่ทองคำนะครับ แล้วก็ น้องสีดอคุณเงินนะครับ แล้วก็คุณทองแล้วก็ พายภูผานะครับ ผมแต่พ่อใหญ่ก็ไม่ได้ไปร่วมโต๊ะจีนด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งหายตกมันนะครับ ผมก็เลยจัดโต๊ะให้พ่อใหญ่ ที่ทุ่งนาเลยนะครับ
กินคนเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ไปร่วมกับเพื่อนนะคะ
ครับคนเดียวเลย
เพราะว่าเก่ง
เพิ่งหายใหม่ครับ
เพิ่งหายตกมันก็เลยจัดกินคนเดียวเลยนะคะ
ไป เดี๋ยวผมให้ ยก
ไม่ได้ไปร่วมกับเพื่อนปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี
เฮ้ย่
พ่อใหญ่ของเรา นี่ค่ะ
เดี๋ยวครับผมจัดโต๊ะ
นะคะโต๊ะจีนพ่อใหญ่ ค่ะ
เฮ้ย อ้าว พ่อใหญ่เชิญเลยครับผม
มีพายออโต้ด้วยนะยืนข้างๆ
มาดูว่าพ่อใหญ่จะทานกินอะไรก่อนนะครับผม กล้วยครับของชอบนะครับ
นี่โอ้โห ของโปรดนะคะ มีสอง <laughs> เชือกนะคะ
มีสองพายครับเอาเปิดมาทางนี้เปิดไว้
นะคะ นี่
เป็นโต๊ะ
ขอบพระคุณพ่อแม่มากๆนะคะสำหรับโต๊ะจีนแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม
ที่ร่วมสนับสนุนโต๊ะจีนของช่องซีดอขุนเงินนะคะ
ครับก็ขอบคุณไปทางช่องสีดอคนกันด้วยนะครับ ผม
ค่ะ
ที่มีเมตตาต่อครอบครัวพ่อใหญ่นะครับ ที่แบ่งปัน ผลไม้ไว้ให้นะครับ ผม
ค่ะ
เป็นโต๊ะ VIP นะครับ คือ รับชมบรรยากาศกลางทุ่งนาเลยนะครับ ผมโต๊ะจีนส่วนตัวของพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ ที่ตาออกพ่อใหญ่
เอา
เช็ดหน่อย
รับตาครับว่าลมครับ
ลมนะคะลมแรงนะคะ ข้างนอกลมแรงมากเลยอยู่ทุ่งนา นะคะพ่อใหญ่ของเรา
เอาเลยครับไทยออโต้
พายออโต้ยืนกินด้วยนะคะ
โต้ยืนกินด้วยนะครับ
หิวแล้วค่ะโอ้โห
ก็อยู่กลางทุ่งนานะครับ ผมลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับ ผม
พ่อใหญ่
ไอ้ตัวต้องขอพ่อใหญ่ก่อน
<laughs> ดู กินเร็วกว่าพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่กินช้ากว่าออโต้อีกพายออโต้อีกนะคะ นะคะ โอ้โหเต็มปากเลย นะคะ
ชอบมากเลยครับพ่อใหญ่หวานๆนะครับผม อร่อยครับ
ออโต้เต็มปากเลย
ไฟออโต้เต็มปากเลย
โอ้โห นะคะ
คลิปนี้ก็ อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าพ่อใหญ่ทานช้านะครับ เราก็จะ ถ่ายให้แม่ๆได้ดูจนกว่าพ่อใหญ่จะทานหมดนะครับผม
มีผมอะไรก็ไว้ครับ
ขอแพลโต้มาด้วย
กินไปเรื่อยๆนะคะพ่อใหญ่ของเรา เต็มปากก็นะพายออโต้นะ
กินไปเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศ ก่อนค่ำนะครับลมเย็นนะครับ
ลมก็อาจจะแรงหน่อยนะคะ
ครับเสียงลม
เสียงลมแรงมาก
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าอยู่กลางทุ่งนานะครับ
พ่อใหญ่ของเรา เออ ไม่ได้กินผลไม้
เรากินส่วนตัวเลยนะครับพ่อใหญ่ของเรา
น่า
ไปออโต้ของเรา เต็มปากเลยครับผม
<laughs> นะคะ โอ้โห
ช่วยพ่อใหญ่กินใช่ไหม
<laughs>
กลัวพ่อใหญ่จะกินไม่หมดนะครับออโต้มาช่วยครับ
ค่ะ พ่อใหญ่กินจากฝั่งนู้นนะก่อนนะคะ กินแตงโมก่อน กินทีละฝั่งนะคะ
หวานชื่นใจชื่นคอครับ
อร่อยไหมพ่อใหญ่ เสียงหน่อย <laughs> พาโต้ก็เสียงหน่อย <laughs> เดี๋ยวเสียง <laughs> พาโต้สวัสดีครับ <laughs> พาโต้สวัสดีครับสวย <laughs> พาโต้นะคะ โอ้โห
ปากเต็มคำเลยครับพ่อใหญ่
เต็มปากเต็มคำ
ค่อยๆกินพ่อใหญ่ ไปเรื่อยๆเริ่มมาที่มันแก้วแล้วนะครับ มันแก้วใช่ไหม
มันแก้ว
แก้ว ไอออโต้ของเราก็เริ่มถอยแล้วนะครับ
<laughs>
ถ้าจะสู้พ่อใหญ่ไม่ได้นะครับผม
ไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็ขอบคุณไปทางแม่ๆ ทุกท่านอีกครั้งนะครับผมสำหรับผลไม้หวานๆในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ พ่อใหญ่กับหลานนะครับผม
กินด้วยกันเลยนะคะ
ด้วยกันเลยครับโต๊ะจีนครับ โต๊ะจีนของเราก็สีแดงครับ
ระวังพังนะคะ
ค่อนข้างที่จะหนัก ทานหมดไหมเนาะพ่อใหญ่ ผมคิดว่าน่าจะหมดนะครับ
หมดช้าๆหมดนะคะแต่น่าจะหมดประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ ออโต้ถอยแล้วนะคะ ไม่สู้แล้วค่ะ
ไปเอาตัวถอยเลยครับ
อิ่มแล้วนะคะ
ถามว่าพ่อใหญ่
กินกล้วยไปเยอะ
เพราะว่าพ่อใหญ่กินหมดไหมนะครับ ก็หมดแน่นอนครับช้าหน่อยนะครับผม ลูกเป็นเอา
กินเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ ไม่มีหก ค่ะ เริ่มจากฝั่ง ขวามือไปนะคะ กินทีละฝั่งนะคะ
คือพ่อใหญ่จะกินเป็นระเบียบนะครับ คือ ไม่จับเยอะนะครับจะจับทีละลูกนะครับสังเกตจากการกิน แล้วผลไม้บนโต๊ะยังไม่เห็นตกเลย เช็คก่อน
เช็ค เอาอะไรดีเนาะพ่อใหญ่วะ กินอะไรดีเนาะ สับปะรดนะคะ รสหวานๆ
ใหญ่เป็นช้างที่ กินช้านะครับ แล้วก็ เคี้ยวละเอียดนะครับแต่ว่าทานได้เยอะนะครับ กินไปเรื่อย ไปเรื่อยนะครับผม เลือกกินแตงโมนะครับ ครับผมตอนนี้พ่อใหญ่ของเราก็ได้กินไปเรื่อยๆนะครับ ผม แต่ดูท่าทางแล้วนะครับ น่าจะไม่หมดง่ายนะครับ ผม พอคลิปนี้ก็นาน นานพอสมควรแล้วนะครับเนาะผมก็จะให้พ่อใหญ่นะครับ ได้กินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดโต๊ะนะครับ ผม แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่มีเมตตาต่อ ครอบครัวของสีดอคุณเงิน แล้วก็ครอบครัวของพ่อใหญ่ทองคำแล้วก็ของน้องภูผาด้วยนะครับ ผมก็กลับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ